คุณเคยเรียก Grab แล้วเจอคนขับแบบนี้ไหม คนขับที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
พี่ขับแกร็บเพื่อลูกค่ะ อยากจะยืนหยัดด้วยตัวเองแล้วก็ดูแลลูกให้ได้ค่ะ
เป็นด็อกเตอร์
ขับแกร็บนะครับ ขับไปเรียนไปคุณก็เรียนจบปริญญาเอกได้นะครับ
เป็นสายเปย์ตัวเอง
อุ้มมาขับแกร็บเพราะว่าเอออุ้มซื้อความสุขให้ตัวเองอะค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครค่ะ
เป็นคนในเครื่องแบบ
ก็รับราชการเป็นงานหลักครับ ขับแกร็บเป็นพาร์ทไทม์ครับ
เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
ก็จริงๆผมขับแกร็บเนี่ยเพื่อจะเก็บเงินเพื่อให้มันตอบโจทย์ทุกความฝันของผม
ยังมีอีกหลายเหตุผลเลยครับ ที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยมาขับแกร็บ
ได้ประสบการณ์ใหม่ ได้สุขภาพที่ดี ได้เรียนรู้ ได้เจอเพื่อน
ผมต้องการมีเวลาที่ที่สามารถไปหาหมอ
ถ้าลูกต้องการนิ้งนะตอนนี้นิ้งก็ปิดงานแล้วก็พร้อมกลับไปหาลูกได้เลย
เพียงอยากขับรถออกไป เวลาที่เป็นทุกข์ใจ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร Grab พร้อมสนับสนุนทุกแรงขับเคลื่อนของคุณ
แล้วฉันจะกลับมา
ขับ Grab ไปให้ถึงทุกจุดหมาย เป็นคุณก็ขับได้ สมัครเลย